สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Fan Fest 2024
โอ้โห
ยังไงฮะ
คนเยอะมาก
เยอะจริง
คนเยอะมากคนเยอะมาก แต่บอกว่าไม่ได้มีแค่ที่นี่นะ มีที่ live streaming ด้วยทางบ้าน
ครับ ใช่
นะเฮ้ย
ใช่ ดูจากชุดของพวกเราเป็นไงบ้างฮะ
หนักมากเลยพี่ของผม
อลังการสุดๆ มาจากขั้วโลกเหนือนะครับ
ครับ
เท่ขนาดนี้
เราไม่ได้มีแค่ชุดนะ
นี่ข้างหลังเรา
ครับ
เอา represent เลยมันเริ่มเทิมเลย
ใช่ ถึงแบบเป็นเรือที่แบบว่าเอาจริงป่ะเหมือนจริงมาก
จริงมากใช่ครับ
แล้ว Amazing มากที่ทีมงานถึงว่าทำขึ้นมาบนเวทีขนาดนี้
ใช่ครับไม่นี่เรือผมนี่ผมยกมาจากที่บ้านผมเนี่ย
ยิ่งใหญ่มาก ว่าแล้วโอเค
ปกติผมแล่นผ่านเจ้าพระยาตลอดเลย
มันก็ต้องผ่านบ้านพี่ป่ะ
ก็จริงก็เราก็แชร์กันบ้าง แต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าครั้งนี้ LOL เนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว อาสาโอ้รู้กันด้วยรู้เยอะด้วย
มาก
แต่ว่าครั้งนี้นะบอกเลยว่ามีสมาชิกใหม่ด้วย
Yeah
แนะนำกันให้รู้จักดีกว่าไหม
ครับเอาเลย
เอาเลยมีใครบ้างมีใครบ้าง
นี่
เริ่มที่เพิร์ธเลยไหมฮะ
เพิร์ธก่อนอ่ะเพิร์ธ
ครับผม
ปีแรกครับตื่นเต้นมาก
ครับ
ใจนะฮะที่ดีใจที่จะได้ร่วมร้องเพลงกับพี่ๆแล้วก็น้องๆที่คุณภาพดีขนาดนี้ฮะ โอ้ อ๋อแล้วก็ชิมอนเนี่ย ป่วยนะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะฮะก็วันนี้เพิร์ธก็จะทำหน้าที่แทนชิมอนให้ดีที่สุดนะครับ
เอางี้ขอเสียงปรบมือให้เพิร์ธหน่อยฮะเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ อ่ะ
วินนี่สตางค์
คนต่อไปเลย
สวัสดีครับ วินนี่ครับผมก็
วินนี่
ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่ปีนี้ครับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มาโชว์ร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่เวทีเดียวกันครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆแต่รอบนี้มันใหญ่กว่าเดิมมันใหญ่จริงๆเพราะว่าเราจัดที่ Impact ก็แบบว่าโอ้โหดูแบบว่าเต็มตามากเหมือนผมอยู่หน้าอะไรสักอย่างแบบมวลพลังที่มันแบบมหาศาลอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ขอบคุณมากครับที่มาหากันแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสครับผมขอบคุณครับ
อ่ะคนสุดท้าย ขอเสียงให้น้องสตางค์หน่อยครับผม
สวัสดีคร
ครับผมสตางค์นะครับก็ดีใจมากครับผมก็เป็นการขึ้น Impact ร่วมกับพี่ๆโหดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับก็โหวันนี้ต้องสนุกแน่นอนก็เป็นน้องใหม่แล้วครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ของเราเนี่ยผมว่ากัปตันเรือของพวกเราทั้ง9คู่เนี่ยพร้อมแล้ว
ครับ
ลูกเรือพร้อมกันไหมครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ โอ้ นี่บักนี่ดังนะใช่ไหมครับขออีกรอบได้ไหม ยังดังไม่พอลูกเรือ
ไหนขอเสียงจากชั้น3หน่อยได้ไหมครับ
ต้องอย่างนี้
ชั้น3ดังมากชั้น2ห้ามแพ้นะครับขอเสียงชั้น2หน่อย
ชั้น1แพ้ไม่ได้นะ
ข้างล่างอย่ายอมนะ
โอ้โห
ได้ ขอเสียงข้างล่างหน่อยครับ
ทีนี้ขอทั้งหอพร้อมกันหน่อยครับผม ว้าว สุดยอด ชื่นใจแล้ว
ครับผมว่าวันนี้ทุกคนน่าจะแบบว่ารู้สึกดีๆไปจากทุกคนใช่ไหม แล้วเรายังมีเพลงพิเศษพิเศษให้กับทุกคนเหมือนกัน
ครับ
สนุกเลยครับ
งั้น เอาทุกคนอย่างเงียบ
ว่าไม่ถือว่าเป็นเพลงที่เปิดบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่ดีให้กับทุกคนก่อน ใช่ไหม ไปครับ